ตอนนี้ก็ สำหรับเมื่อวานนี้ วิกเตอร์ก็เพิ่งออกโซโล่ไปนะคะค่ะค่ะก็
เออ คือตอนนี้เป็นช่วงโปรเจกต์โซโล่ของน้อง
เป็นโปรเจกต์โซโล่ของน้องๆตอนนี้ออกไปแล้วสี่เหลืออีกสองฮะเหลืออีกสองก็เหลือคิมกับอองรี
คือทำไมถึงอยากทำให้เป็นโซโล่ของ
เออเรารู้สึกว่าพอเวลาน้องๆได้ได้ออกเอ่อซิงเกิลต่างๆมาแล้วก็หลายเพลงนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมี character แตกต่างกันไป แล้วก็แต่ละคนก็อาจจะมีความชอบส่วนตัวไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบเป็นโอเคเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่สามารถที่จะ นำไอเดียของตัวเองนำความสามารถเนี่ยออกมาโชว์ให้กับให้กับ user ให้กับแฟนๆของเขาเนี่ยได้ได้เห็นกัน
ๆอืม
แล้วผมคิดว่ามันก็ทำให้เกิดความแปลกใหม่ มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็
แสดงว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เหมือน
เออไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันด้วยด้วยบุคลิกด้วยสไตล์ของเพลงด้วยวิธีการร้องไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ เหมือนน้องโตขึ้นแล้วคุณพ่อเลยไม่ต้องไปไปคุมไปดูแลไปประคบประหงมแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ไม่ต้องเลยครับน้องๆสามารถที่จะ เอ่อทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหมดแล้วเอ่อตอนนี้คุณพ่อก็สบายแล้ว
เออ
แต่แต่มี
<laughs> ตอนนี้คุณพ่อเข้าป่าแทนฮะ
<coughs> แต่มีแนะนำไหมคะเป็นเขายังมาขอคำแนะนำว่าแบบเอ้ยเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออปัจจุบันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยครับเอ่อ เขาเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง
อืม
แล้วก็การขอคำแนะนำน่ะจะเป็นในเรื่องบางงานมากกว่านะครับโดยเฉพาะงานที่เป็น งานอีเวนต์ใหญ่ๆหรือว่างานคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นงานแฟนมีตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ต้องมีการประชุมร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่า ก่อนที่มันจะออกมาเป็นงานได้นะครับมันก็ต้อง เอาไอเดียซึ่ง Proxy เนี่ยเขาจะเหมือนกับเป็นสารตั้งต้น ของไอเดียต่างๆแล้วก็เราก็ทีมงานต่างๆก็มาแตก
อืม
ยอดจากจากไอเดียต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ตอนนี้อืม
แสดงว่าพี่ติ๊กก็ยังต้องเข้าไปดูทุกขั้นตอนทุกอย่างก่อนที่จะแบบ
ก็พยายามที่จะเข้าไปดูทุกขั้นตอน
อืม
เราก็ รู้สึกว่า ทุกๆขั้นตอนมีความหมายแต่บางอย่างในบางขั้นตอนเราก็สามารถที่จะ ก็ก็จะสามารถปล่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของน้องๆเองในเรื่องของทีมงานนะค่อนข้างที่จะเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากค่ะ
อืม
พี่ติ๊กพี่ติ๊กเบาใจแล้วเห็นบอกเมื่อกี้บอกจะเข้าป่าฮะ
อืม
เอ่อใช่ครับก็เข้าป่าครับ
ยังไงครับ
หวนกลับเข้าป่านี่ในรอบกี่ปีพี่
เตรียมหวนกลับเข้าป่าแล้ว
อ่าแน่นอนครับก็เอ่อ โอ้
อ่ะ
เอ่อ Navigator จะ comeback
อ๋อ
ค่ะครับ
เป็นรูปแบบไหนพี่ติ๊กค่ะเป็นทีวีหรือว่าเป็นออนไลน์หรือยังไงคะ
เออเป็นทางทีวีฮะ
อ๋อ
เอ่อเป็นเอ่อทางช่องไทย พี บี เอส
อ่า
ซึ่งจะมีแถลงผังในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
อ๋อ
ในรอบกี่ปีเนี่ย
ก็ขอเชิญชวน
พี่ติ๊ก
ในรอบ ที่หายไปกี่ปีอะ
อ่า
ห้าเหรอ
ประมาณ
อ่าประมาณประมาณห้าปี
เพราะตอนนั้นเหมือนที่พี่ติ๊กประกาศว่าเออแบบจะหยุดเออ
Farewell Navigator จะหยุดแล้ว
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมา
คือ พอเวลาถึงแม้ว่าเราเราหยุดทำรายการเนี่ยครับแต่ว่าการเดินทางของเราเนี่ยไม่หยุด
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นสิ่งแปลกใหม่เห็น ต่างๆแล้วเราก็มันก็เหมือนกับ เราก็อยากจะแบบ มาเล่าเรื่องต่างๆให้ให้น้องๆได้เห็นกันรวมถึงนอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรายังเดินทางไปต่างประเทศด้วย
อืม อืม
ก็อยากจะให้เห็นมุมมองต่างๆใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็เลย ลองเสนอทางช่องไทย พี บี เอส ดู แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบรับ ก็เหมือนกับเออลองทำดูลองทำ proposal เสนอไป ก็ปรากฏว่า ทางช่องเขาตอบรับ
ค่ะ
ผมก็อ้าวยุ่งแล้ว
นะ
เขาเอาด้วย
ตอนแรกคือคิดว่า
<laughs> ใช่ฮะตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะตอนนั้นเป็นช่วงโควิดนะฮะ แล้วก็แบบเออลองทำดูเผื่อแบบเออจะจะมีงานเพราะตอนนั้นก็คงจะแบบ คิดว่ามันอาจจะไม่ได้มี เอ่องานอะไรต่างๆให้ทำเยอะแยะแล้วเราก็ว่างด้วยก็บวกกับเราชอบเดินทางก็เออจะได้ผสมในการถ่ายทำไปด้วยเลยอะไรเงี้ยฮะ
อืมอย่างงี้พอไปทำอืม
จะจะมีอะไรที่แปลกใหม่จากจากแบบเดิมเลยไหมคะอะไรที่แบบที่ว่าจะต้องใส่เข้ามาแล้วให้มันใหม่
เปลี่ยนไปไหม
เออเราคิดว่า character ของ Navigator ยังคงอยู่ นะคะแล้วก็ สิ่งที่ที่เปลี่ยนมากขึ้นนะก็คือว่าเราอยากจะทำให้ Navigator เนี่ยมัน friendly ขึ้น
อืม
มีมัน friendly ขึ้นคือไม่ได้แบบโหด
ค่ะ
ผจญภัยจนแบบยากที่จะไปถึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงความแปลกใหม่ของแขกรับเชิญพิเศษต่างๆด้วยนะฮะที่จะมาสร้างสีสันให้กับรายการ
อืม
แต่โดยปกติพี่ติ๊กพอเวลาที่ไปทำรายการก็จะหายไปแบบ
ครับ
น
หลาย
อืม
าน
เดือนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างงี้พวกงาน
อันนี้ก็คือ
แล้วอย่างนี้แล้วงานบริหารต้องเฟดต้องเฟดออกหรือเปล่าคะพี่ติ๊ก
บริหารอะไรก็คือยังยัง ยังทำได้ไหมคะ?
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เราก็สามารถคุยทางโทรศัพท์ได้แล้ว
เข้าป่ามี
แล้ว
แต่บางที
สัญญาณใช่ไหมพี่?
มีสัญญามีสัญญาณเหรอพี่
บางทีพี่ติ๊กในป่าโอเค
ก็พอเวลาเราเข้าป่าปุ๊บเราก็มีสัญญาณบ้างไม่มีบ้าง
มีสัญญาณเหรอ
แต่พอเรามีปุ๊บโอ้โหข้อความเป็น เป็นร้อยเลย ก็ต้องไล่ดูว่าเป็นยังไงบ้างอันไหนที่แบบ สามารถปล่อยผ่านได้เราก็ปล่อยก็ต้องปล่อยวางนะครับต้องปล่อยให้กลไกในการทำงานสามารถทำงานไปต่อได้อยู่แล้วโดยโดยที่ไม่มีเรานะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นตัวตัวเชื่อมหรือเป็นคนที่ตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องเท่านั้นเองครับ
อืม
ที่แรกที่จะไปนี่ที่ไหน
แย้มได้ยังคะ
แย้มแย้ม
เอ่อขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนนี่
นี่
แต่
มี
อ่ะเชิญก่อน
จะจะมีประเด็น issue อะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่อยากจะแทรกไปด้วยไหมฮะช่วงนี้เองเพราะประเด็นสิ่งแวดล้อมมันร้อนเนาะ
เอาจริงแล้วนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟป่า น้ำท่วม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยครับใน Navigator ที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่าไปหมดแล้วแล้วก็ผมคิดว่าผมพูด ไปมาก แล้วแล้วก็ แล้วก็เราคิดว่ามันก็น่าจะ ได้รับรู้ข่าวสารมาบ้างแล้วแล้วก็บางอย่างแล้วเนี่ยครับผมคิดว่า ถ้าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะย้ำในเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันต้องพูดในในเรื่องของฐานข้อมูล ที่ ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมเองก็อาจจะไม่ใช่นักวิชาการ ความเชื่อถืออาจจะไม่ค่อยมากนัก เป็นเพียงแค่คนเดินทางที่ไปเห็นจากประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อาจจะเพียงเป็นเพียงแค่การสื่อสารได้ ได้ทางภาพแบบนี้เท่านั้นครับ
อย่างแล้วต้องบอกกับคุณภรรยาคุณลูกว่ายังไงคะเวลาหายไปนานๆแบบ
อ๋อเขาเข้าใจฮะเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
<laughs> น้องไม่อยากตามไปบ้างเหรอ
ชินแล้วเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ก็น้องเขาเอ่อคือตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้สนใจเหมือนเรา
อ่า
แบบนี้เขาสนใจแบบ รอบๆตัวเขาอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเติมแล้วก็สอนให้เขารู้จักธรรมชาติแล้วก็ เข้าใจว่าแบบไหนที่เราสามารถสัมผัสได้ แบบไหนที่มันอันตรายแบบไหนที่ไม่อันตรายเราจะไม่สอนให้เขาแบบกลัว ไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจว่าธรรมชาติของสัตว์ต่างๆมันเป็นแบบไหนนิสัยเป็นยังไง
อืม
ครับ
หรือว่าถ้าเราโตแล้วพาน้องเข้าป่าด้วยเลย
แน่นอนฮะถ้าเกิดเขาอยากไปนะฮะเราจะไม่บังคับเขาฮะ
แต่จะบอกไหมคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะหายไปหลายเดือนไปทำอะไร
เอาไม่ถึงกับหลายเดือนไม่ถึงกับหลายเดือน
<laughs>
ตอนนี้ก็คือไปไปกลับกลับแหละครับผมไปก็ไม่กี่วันเองค่ะแล้วแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ยืนยันเนาะพี่ติ๊กว่างานบริหารเราก็ไม่ทิ้งแน่นอนทำ
เพราะเดี๋ยวบางคนทำแบบนี้อ่ะพี่ติ๊กจะเฟดออกจากการ
เออ
เออ
บริหารค่ายหรือเปล่า
เออไม่ไม่ทิ้งแน่นอนครับเพราะว่าผมคิดว่าสำหรับเอ่อตัวของศิลปินตัวของ Proxie เองเนี่ยครับเราอยู่ด้วยกันมาเราเจอน้องๆเขาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็จนถึง ต้นจนถึงปลายเนี่ยผมคิดว่าผมจะอยู่กับพวกเขาตลอดให้ได้นานที่สุด
ค่ะ
ก่อนที่พวกเขาจะ หมดสัญญาจากค่ายไปอะไรเงี้ยครับเราจะดูแลตลอดไป
จะดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยจนกว่าจะส่งออก
ตั้งแต่ต้นจนจบใช่ครับใช่ครับแน่นอน
โอเคขอบคุณค่ะพี่ติ๊กค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ